ย ขอนำบทเพลงสาวเพชรบุรี มาใช้ในการขับร้องประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทหญิง ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ หนุ่มกรุงกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกลาย ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี้ เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น มีหนุ่มชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่ง ไม่วางเว้น ถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วใครลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืน ฝืนใจข่ม สุดระทมแสนทรมาน มองยอดเขาวัง ยอดเขาสูงคอตั้ง จวนเสียดฟ้า ท้อบุญลูกมี เพียงต้นหญ้า วาสนาจึงมาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล ฝากเพลงเศร้าลอยผ่าน จากใจน้อง ขอถามสักคำ ยังคุณของ ทุ่งกระโจมทอง ไงมีสองใจ